สายพานนะคะ เรามาดูสายพาน timing นะคะ สายพาน timing สายพานราวลิ้นของรถ NISSAN CEFIRO นะคะ ตัวนี้ จะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ฟันนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ฟันเฟือง ก็คือฟันเฟืองอย่างนี้นะคะ เรานับไปทีละทีละฟันเฟืองนะคะ ก็ถ้าตัวนี้ก็จะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ฟันเฟือง แล้วก็หน้ากว้างนะคะ หน้ากว้างของเขา เดี๋ยวเรามาวัดกันดูดูกันเห็นๆเลยนะคะ หน้ากว้าง หน้ากว้างจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลนะคะ ยี่สิบห้า มิลตามนี้เลยค่ะ ฟันเฟืองของเขาจะเป็นร่องกลมนะคะ ร่องกลมตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดดูค่ะ ระหว่างร่อง เอ่อ ระหว่างฟันเฟืองนะคะ ฟันเฟืองก็จะ สี่ มิลนะคะ ร่องกับตัว ตัวร่องนะคะ กับตัวฟันเฟืองเขาก็จะแบบมีความกว้างเท่ากันนะคะ เพราะเวลา เวลาที่เขาขบกันเขาก็จะขบกันพอดี แนบสนิทกันอย่างนี้พอดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะเท่ากันนะคะ ระหว่างร่องกับฟัน เดี๋ยวเรามาวัดดูความยาวนะคะ ความยาวทั้งหมดว่า ยาวเท่าไหร่นะคะ วัดแบบ เริ่มจากจุดนี้เลยนะคะ ความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ สามสิบสองจุด หก มิลนะคะ สามสิบ ร้อยสามสิบสองเซนกับอีก หก มิลนะคะ โอเค ความยาวเขาก็จะตามนี้เลยค่ะ ความยาวนะคะ ความยาวเขาจะมาบรรจบที่ หนึ่งร้อยสิบสี่นะคะ หนึ่งร้อยสิบสี่เซนนะคะ หนึ่งร้อยสิบสี่เซนติเมตร แต่ว่าถ้าเป็น NISSAN CEFIRO นะคะ ร่อง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด อ่า ร่องฟันเฟืองนี่นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ฟันเฟืองแล้วก็หน้ากว้าง แล้วก็เราวัดคร่าวๆก็โอเคแล้วนะคะ เป๊ะๆรุ่นถูกรุ่นอยู่แล้วนะคะ แต่วัดให้เพื่อความชัวร์